ตีตี้
โตโต้
สามพี่น้องไดโนเสาร์ชวนพวกเราผจญภัย ตาตาอ่อนหวานสดใสมีจิตใจที่อ่อนโยน พี่ติตี้ฉลาดรอบรู้แก้ปัญหาด้วยสมอง พี่โตโต้นั้นชอบลอง สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย
ตาต้า
ตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนผักผลไม้โชว์
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆอีกนะ
เช้านี้เรามีนัดกับก๊วนผักผลไม้หรรษาใช่ไหม
ใช่แล้ว ก๊วนผักบอกว่าวันนี้จะมีโชว์พิเศษที่สวน
ก๊วนผักจะโชว์อะไรรู้ไหม
ไม่บอก บอกไปโชว์นี้ก็ไม่มีความพิเศษนะสิ
เอาละได้เวลาแล้ว ไปกันเถอะ
เออ พี่ลืมปิดไฟในบ้าน เดินไปกันก่อนนะ เดี๋ยวพี่ตามไป เราต้องไปทางลัด
พี่โตโต้มาแล้ว
โอ้โห ก๊วนผักมีเวทีด้วยนะ
สวัสดีเพื่อนๆ ขอบคุณที่มาดูพวกเรานะ
วันนี้เราจะแสดงให้เพื่อนๆรู้ว่าผักผลไม้ให้ประโยชน์อะไรบ้าง
เพื่อนๆจะได้เลือกกินผักผลไม้ที่มีประโยชน์
แล้วก็จะเติบโตแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วย
เรามาชมการแสดงแรกกันเลย
ผักสดสดรสชาติแสนอร่อย กินบ่อยๆแข็งแรงสดใส ผลไม้หอมหวานชื่นใจ กินให้ได้ทุกมื้อนะพวกเรา
น่ารักมากเลย
พวกเรากินผักผลไม้เป็นประจำอยู่แล้ว
มีการแสดงชุดเดียวเหรอ
เพื่อนๆมากันพร้อมหน้าแบบนี้จะมีชุดเดียวได้ยังไง พบกับการแสดงจากแคปบี้
ผักกาดหัวขาวขาวช่วยลำไส้เรา ย่อยอาหาร ช่วยสร้างภูมิคุ้มกัน กระดูกฟันก็แข็งแรง แล้วยังช่วยแก้หวัดแก้ไอ เพื่อนๆอย่าลืมกินผักกาดขาวนะ ไปพบกับการแสดงจากบล็อกกี้
บรอกโคลีหัวหยิกหยองบำรุงสมอง และหัวใจ ช่วยต้านมะเร็งร้าย และช่วยให้ผิวพรรณดี แล้วยังช่วยขับสารพิษ
เพื่อนๆอย่าลืมกินบรอกโคลีนะ คราวนี้ไปพบกับการแสดงจากบาร์นี่
กล้วยน้ำว้าเหลืองสดใส นั้นช่วยให้ขับถ่ายดี กลิ่นปากก็ไม่มี เม็ดเลือดขาวก็เพิ่มพูน แล้วยังช่วยต้านมะเร็ง
เพื่อนๆอย่าลืมกินกล้วยน้ำว้านะ ต่อไปก็เป็นการแสดงจากรอตตี้
แครอทหัวสีส้ม อุดมด้วย วิตามินซี วิตามินเอ ก็มากมี ช่วยสายตาและร่างกาย และยังช่วยย่อยอาหาร เพื่อนๆ อย่าลืมกินแครอทนะ ไปพบกับการแสดงสุดท้ายจากทอมมี่
มะเขือเทศ สีแดงสด ช่วยเราลดริ้วรอยบนหน้า บำรุงทั้งสายตา ทั้งสมอง และหัวใจ แล้วยังช่วยเกล็ดเลือดแข็งแรง
เพื่อนๆอย่าลืมกินมะเขือเทศนะ
การแสดงจบลงแล้ว ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรง
ขอบใจก๊วนผักมากเลยนะ ที่มาให้ความรู้กับพวกเรา
ใช่ ทำให้เพื่อนๆที่ยังไม่รู้ถึงคุณค่าของผักผลไม้จะได้รู้
เดี๋ยวเสร็จจากตรงเนี้ยพวกเราจะไปกินผักผลไม้กัน
งั้นก็เชิญเก็บผักผลไม้กินกันได้เต็มที่เลย
ผักผลไม้มีสารอาหารที่จำเป็นต่อร่างกาย น้องๆต้องกินผักผลไม้ให้เพียงพอนะครับ